ผมเป็นคนที่น้อยใจนะครับเป็นคนขี้น้อยใจ ครับไอ้พวกนี้ดูถูกผมปุ๊บตูมผมจัดเลยนะจัดอย่างเดียวไม่ได้ผมแถมด้วยมีซองขาวถึงบ้านด้วยถ้าเข้าข้อกฎหมายผม นะครับ ใช่ครับผมถึงบอกไงครับพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจกับไอ้ข้อหาเพิ่มเนี่ย นะครับ มันไม่ได้มีนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบดูแล้วน่าตื่นเต้นมันก็เหมือนเดิมแหละ ผมถึงถามพี่น้องประชาชนชัดๆนะ พรากน้องมาจากพ่อแม่ฟังนะโดยเหตุมิอันควรมิจำเป็น นะครับปล่อยให้นะครับเด็กน้อยนะครับที่อายุไม่ถึง9 ขวบนะครับปล่อยให้ตาย กับคดีฆ่าเนี่ยมันต่างกันไหมผมถามเนี่ย คิดดูดีๆให้กลับไปนั่งคิดสักวันแล้วพรุ่งนี้มาตอบผมก็ได้มันต่างกันไหม <laughs> นะครับมันไม่ต่างหรอกปกติมันน่าจะตั้งข้อหานี้แล้ว นะครับ นะครับอะไรนะ ครับ พยานอะไรนะผู้นะครับคือผมต้องย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับ คือเขาต้องการดูนะครับในการทำงานของเจ้าหน้าที่ภาครัฐหรือเปล่า ผมบอกให้นะครับ ถ้าคลิปอยู่ในมือผมนะ ผมก็จะทำอย่างนี้แหละผมไปวันนั้นแหละวันที่ศาลฟ้องอะไร นะครับเพื่อจะได้นะครับสังคมเนี่ยนะครับเขาจะได้รู้ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นยังไงเข้าใจไหมฮะ คลิปนี้จะออกนะครับจำคำผมไว้ นะครับคือพูดง่ายๆเขาจะทำลายระบบ นะครับเข้าใจไหมฮะทำลายระบบนะครับการความมั่นคงนะครับและการปกป้องของกระทรวงยุติธรรม เข้าใจไหมฮะ นะผมนี่ไม่เก่งหรอกแต่ผมใช้การประเมินที่แบบคืออย่างน้อยเนี่ย ความจริงเข้าไป 60-70% แล้ว เขาจะดูว่าพนักงานสอบสวนกับอัยการเนี่ยนะครับทำงานแบบไหน นะครับคุณบอกว่าหาพิสูจน์กันด้วยประจักษ์พยานด้วยหลักฐาน นะครับเข้าใจไหมหลักฐานเนี่ยคือหลักฐานนี่มันสร้างขึ้นได้ผมก็บอกแล้วว่าหลักฐานนี่มันสร้างขึ้นได้นะครับคุณไม่เคยเจอยัดยาใช่ป่ะคุณไม่เคยเจอยัดข้อหาใช่ป่ะ นะครับก็นี่ไงคุณไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ไง นะครับคุณไม่เคยยืนอยู่ดีๆแล้วโดนตำรวจจับนะครับตัวเองว่างเปล่าแต่อยู่ในกระเป๋ามือขวาแม่งมียาเสพติดอยู่ในกระเป๋าอ้าวเหี้ยมายังไงเงินของเราพ่อแม่ให้เรามานะครับ400 บาทพอไปถึงโรงพักกลายเป็นเบอร์แบงค์อ้าวไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะนะครับผมถึงบอกไงพวกคุณมันประสบการณ์น้อยนะประสบการณ์น้อยนี่โดนมาทั้งชีวิตนะครับ ประสบการณ์พวกคุณมันน้อย นะครับเข้าใจไหมฮะเขาจะดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ภาครัฐทั้งสองฝ่ายนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเขาจะดูซิว่าคุณจะสามารถนำสืบในคดีนี้ยังไงนะครับและอัยการจะตรวจสอบคดีนี้ยังไงนะครับที่เขาไม่ปล่อยคลิปดิ้นได้เนี่ยเพราะอะไรเขาจะรอวันที่สั่งฟ้องเขาจะดูว่าคุณเนี่ยนะครับสืบสำนวนยังไงหลักฐานมาจากไหนนะครับเพราะหลักฐานเนี่ยนายชัยพลมี4ข้อหา1ฆ่าคนตายโดยเจตนา2พลัดพรากเด็กนะครับ3ปล่อยให้เด็กตาย4นะครับอะไรนะครับ4คืออะไรนะครับพรากผู้เยาว์หรือเปล่านะครับ4ข้อหาสิ่งสำคัญที่สุดคือประจักษ์พยานคือคนที่เห็นเหตุการณ์จริงๆไอ้พยานที่ปั้นขึ้นมาหมดสิทธิ์อยู่แล้วนะครับจะมาบอกว่าเห็นเรื่องๆลางๆแค่นี้ก็จบแล้วนะครับแค่เห็นเรื่องๆลางๆคุณสามารถรู้ได้เลยเหรือว่าเขาทำนะครับเป็นไงฮะผมบอกให้นะถ้าคลิปอยู่ในมือผมนะสนุกนะครับสนุกนะครับก็นี่ไงครับผมถึงบอกว่าใน